สวัสดีครับ Twelve Million Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม taq ball นะครับ เมื่อไทยโคจรมาพบกับฮังการีนะครับ ต้นตำรับ ไทยเจอแชมป์โลกนะครับ ในรอบ แปด ทีม ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้นะครับ ผ่านเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายได้แล้วนะครับ มาดูลีลาการฟาดของทีมชาติไทยนะครับ ทำอย่างไรถึงชนะแชมป์โลกได้นะครับ แชมป์โลกต้องหัวเสียเลยนะครับ ฟาดไปแล้วครับ โอ้โห หมดสิทธิ์รับเลยนะครับ อ้าว เจออีกแล้วนะครับ ทีนี้ก็ฟาดอีกรอบนะครับ โอ้โห ทีมชาติไทยนะครับ ทำอย่างนี้ฮังการีก็หัวเสียเลยนะครับ แชมป์โลกก็แชมป์โลกเถอะ เมื่อเจอลูกฟาดของทีมชาติไทย อ้าว ยังจะสู้อีกแล้วครับ อ้าว ลูกนี้จะฟาดได้ไหม ฟาดอีกแล้วครับ ได้แต่ยืนมองนะครับ ฮังการีนะครับ เป็นไงครับทีมชาติไทยนะครับ ผ่านเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายไปได้นะครับ โดยนัดนี้เอาชนะฮังการีแชมป์โลกนะครับไปได้นะครับ ชอบคลิปนี้สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ